เป็นไงบ้างตอนนี้เป็นไงบ้าง
ตื่นเต้นไหมสูงครับสูง
ตื่นเต้นไหม
พอเราได้มาทำกิจกรรมร่วมกับเด็กๆ มันทำให้ผมรู้สึกว่า เออ มันรู้สึกผ่อนคลาย รู้สึกดีและสนุกสนาน
พอเห็นรอยยิ้มแล้วรู้สึกดีครับผม
จะมีกิจกรรมอย่างนี้เรื่อยๆ อยากเชิญชวนว่ามาร่วมกันนะคะ น้องๆ วันนี้น่ารักกันมาก
น้องๆเขาจะ ให้แรงบันดาลใจกับเราในการดำเนินชีวิตต่อไป
มันเป็นโอกาสที่ดีให้เราได้เรียนรู้จากการดูแลของน้องๆแบบนี้ ซึ่งหาที่ไหนไม่ค่อยได้นะครับ
อยากให้ทุกคนมาลองทำกิจกรรมดีๆอย่างนี้นะคะ สักครั้งหนึ่งเดือนละครั้งหรือว่าคือแค่ครั้งหนึ่งก็ติดใจแล้วอะค่ะ
มาทำความดีกันเรื่อยๆนะคะ
ไม่อยากให้พลาดนะคะ มาร่วมทำความดีด้วยกันนะคะ
มาร่วมกันร่วมทำกิจกรรมเพื่อสังคมเพื่อน้องๆนะคะ น้องๆน่ารักทุกคนเลยค่ะ
สนใจกิจกรรมดีๆแบบนี้ครับก็เข้าไปติดตามได้ใน Facebook ของสุขอาสาได้เลยครับผมแล้วก็จะได้มาหาน้องๆเนี่ยมาสนุกกัน